สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับ KruMay ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง My Family อ่า My Family คืออะไร เราไปดูกันค่ะ M Y F A M I L Y My Family คำว่า my ตัวแรกนะคะ M Y my แปลว่าของฉันค่ะ F A M I L Y family แปลว่า ครอบครัวค่ะ ทีนี้คำว่า my family ก็คือ ครอบครัวของฉัน เราไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวของฉันกันค่ะ คำแรกนะคะ father father F A T H E R father แปลว่าพ่อค่ะ mother mother M O T H E R mother แปลว่าแม่ค่ะ brother brother B R O T H E R brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายนะคะ sister sister S I S T E R sister พี่สาวหรือน้องสาวค่ะ grandfather grandfather G R A N D F A T H E R grandfather คุณปู่หรือคุณตาค่ะ Grandmother grandmother G R A N D M O T H E R grandmother คุณย่าหรือคุณยายค่ะ Grandparents grandparents G R A N D P A R E N T S grandparents คุณปู่ คุณย่า หรือคุณตาคุณยายค่ะ Uncle uncle U N C L E uncle คุณลุงค่ะ Aunt aunt A U N T aunt แปลว่าป้าค่ะ Nephew N E P H E W nephew หลานชาย Niece N I E C E niece หลานสาว Cousin cousin C O U S I N cousin ลูกพี่ลูกน้อง ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นคำศัพท์ใน My Family ในครอบครัวของเรานะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนไปฝึกทบทวนเนื้อหาคำศัพท์ในเรื่อง My Family วันนี้ KruMay ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ